สวัสดีค่ะ กลุ่มของพวกเรานะคะจะมาแนะนำวิธีการทำเห็ดสามรสนะคะ ส่วนประกอบมีดังนี้ค่ะ เครื่องปรุงนะคะประกอบไปด้วยเห็ดภูฐานนะคะ เกลือค่ะ น้ำตาลทรายประมาณสองถ้วยตวงนะคะ และซีอิ๊วขาวค่ะ ขั้นตอนวิธีการทำเห็ดสามรสมีดังนี้ค่ะ เราจะนำเครื่องปรุงที่เราเตรียมไว้ใส่ลงไปในภาชนะ โดยเริ่มจากน้ำตาลทรายขาวค่ะ
เงียบเหงาบรรยากาศก็แสนเศร้ากลับมานั่งนึก
และตามด้วยซีอิ๊วขาวนะคะ
ก่อนจะนอนเธอคุยจนหายเหงาเธอยังจำได้หรือเปล่าคำที่พูดบอกฉันว่าฝันดี
และใส่เกลือป่นลงไปเล็กน้อยค่ะ
หลับตาก็ฝันถึงเธอ ตื่นก็ยังเธออยู่อย่างนี้อยากจะให้เธอกลับมารักฉันอีกสักทีกลับมาเติมความสุขดีๆที่หายไป กลับมาปาดิดาดิดาดาดับกันไหมปาดิดาดิดาดาดับกับฉันปาดิดาดิดับทุกวันได้หรือเปล่า
หลังจากนั้นเราก็คนส่วนผสมให้เข้ากันนะ
เหมือนที่เราปาดิดาดิดาดาดับวันนั้นปาดิดาดิดาดาดับได้ไหมปาดิดาดิดับให้หายคิดถึง
หลังจากนั้นเราก็จะนำเห็ดที่เตรียมไว้ ใส่ลงไปในส่วนผสมนะคะ และคนให้เข้ากันค่ะ
หลับตาก็ฝันถึงเธอ
เมื่อนำเห็ดลงไปคลุกเคล้ากับส่วนผสมให้เข้ากันแล้วเราก็จะพักไว้ประมาณ ห้าถึงสิบ นาทีนะคะ
รักฉันอีกสักที
หลังจากที่เราพักเห็ดไว้ประมาณ สิบ นาทีแล้วนะคะ เราก็จะนำเห็ดใส่ลงไปในผ้ากรองค่ะ เพื่อที่จะบีบน้ำออกนะคะ
ปาดิดาดิดาดาดับกับฉันปาดิดาดิดับทุกวันได้หรือเปล่า เหมือนที่เราปาดิดาดิดาดาดับวันนั้นปาดิดาดิดาดาดับได้ไหมปาดิดาดิดับ
สำหรับการบีบนะคะ เราควรจะออกแรงพอประมาณค่ะ
ปาดิดาดิดาดาดับกันไหมปาดิดาดิดาดาดับกับฉัน
เพื่อที่จะให้ น้ำซีอิ๊วขาวออกนะคะ
ปาดิดาดิดับทุกวันได้หรือเปล่า เหมือนที่เราปาดิดาดิดาดาดับวันนั้นปาดิดาดิดาดาดับได้ไหมปาดิดาดิดับให้หายคิดถึงเธอกลับมาร้องเพลง
ค่ะ หลังจากนั้น เราก็จะนำเห็ดที่ได้นะคะ ไปทอดนะคะ
ปาดาดิดา โอ้
ค่ะสำหรับวิธีการทอดเห็ดนะคะ เราก็จะใช้ความร้อนระดับปานกลางนะคะ ทอดสุกแล้วนะคะ เราก็จะนำเห็ดมาพักไว้ค่ะ
วันเดิมๆที่เงียบเหงา แสนเศร้ากลับมานั่งนึกถึงวันเก่า ก่อนจะนอนเธอคุยกันหายเหงาเธอยังจำได้หรือเปล่าคำที่พูดกล่อมฉันว่าฝันดี หลับตาก็ฝันถึงเธอ
หลังจากนั้นเราก็จะสามารถนำเห็ดสามรสมารับประทานได้นะคะ
อยากจะให้เธอกลับมารักฉันอีกสักทีกลับมาเติมความสุขดีๆที่หายไป
สำหรับวิธีการทำเห็ดสามรสก็มีเพียงเท่านี้ ขอบคุณค่ะ
กลับมาปะดิดาดิดาดาดับกันไหมปะดิดาดิดาดาดับกับฉัน